เพราะว่าเขาจะ
ครับ
เขาสั่งป้ายใหม่มา
อ่าจุดจุดพักในการที่จะไปไหว้ ถ้ำพระพุทธบาทพระธาตุสี่รอยนะครับ เป็นจุดที่ห้านะครับส่วนนี้ก็คือลูกๆหลานๆซึ่งเป็นลูกศิษย์วัด นะครับสำหรับประวัน เอ่อจุดที่ห้านี้เป็นรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่นะครับ สังเกตดูนะครับว่า เอ่อรู้สึกจะเป็นรอยพระพุทธบาทด้านซ้ายใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่านิ้วก้อยนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วโป้อยู่ทางนู้นนะ คือจะเป็นรอยพระพุทธบาทด้านซ้ายนะครับขนาดใหญ่โตมโหฬารมาก ซึ่งเป็นสิ่งธรรมชาติที่เกิดขึ้นมา ครับอันนี้คือจุดพักจุดที่ห้า แล้วทางพอพอทีวีก็จะลงไปสำรวจนะครับ เอ่อมีปางเปิดโลกนะครับ
ด้านขวา
ประดิษฐานอยู่หนึ่งองค์
คุณเล็กด้านขวาอันนี้นิ้วโป้ด้านขวา
ด้านซ้าย
ซ้ายเหรอ
ซ้ายป้านี่ซ้ายเราเนี่ย นี่ไงป้าเนาะนิ้วโป้อยู่นู่น
อ๋อค่ะค่ะใช่ค่ะนิ้วโป้อยู่นั่น
อ่านี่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 นิ้วนิ้วก้อยนิ้วก้อย เป็นเป็นรอยพระพุทธบาทที่ใหญ่อ่ะเดินลุกไปเดินต่อไปนำหน้าเลย นะฮะ
อ่า
ดูให้ดีนะครับจะเป็นรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่นะฮะ ด้านซ้าย
โน่นน่ะอ๋อ
ครับ
เออเออเออมันที่สั่นเหรอเห็นไหมว่า
ครับ ก็อ่ะเดินนำหน้าเลยลูกหรือว่าจะอยู่นี่
ต้องไปข้างบนต่อ
โอเคโอเคเอาถังตั้งไว้นี่นะลูกหรือว่าจะเอาไป
ใช่ใช่น้ำอยู่
ต้องเอาไปอยู่
อ่าเอาไปโอเคอ่าทีนี้จะโดนหลังจากลงเขามาก็จะลง อ่ะไหวไหม อ่ะไปดิ ผม <laughs> ครับ แล้วเขตนี้นะฮะเป็นวนอุทยานจะเป็นที่เลี้ยงโคกระบือของชาวบ้าน อ่าโดยมากชาวบ้านจะใช้วิธีปล่อย และจะให้โคกระบือที่หากินตามธรรมชาติแล้วก็ สามวันหนึ่งอาทิตย์อาจจะมาดูแลครั้งหนึ่ง เพราะสัตว์พวกนี้เขามีสัญชาตญาณในการหาน้ำดื่มหาอะไรได้ คือนะฮะครับ เอ่อลงไปนี้จะเป็นทางที่ลำบากนี่นะครับเพราะว่าฝนเพิ่งตกมา ชันมากๆครับ คือเราจะไป เข้าถ้ำนะฮะ ถ้ำ ถ้ำลูกนี้สามารถที่จะทะลุฝั่งอีก ฝั่งหนึ่งของภูเขา นะครับผม อืมก็ ก็ยอมรับนะครับในความอุตสาหะของผู้ที่มาบุกเบิก นะฮะ แต่ถ้าหากว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสะพานพวกนี้ก็ต้อง จัดทำให้มันดีกว่านี้เหมือนจะเป็นอันตรายสำหรับผู้มาแสวงบุญแล้วก็มากราบ รอยพระพุทธบาทสี่รอย ครับ ก็ เหนื่อยครับเหนื่อย แต่ก็มีความสุขครับ ถือว่าได้มา เผยแพร่ ไอ้ผมก็ไอ้คำว่าเผยแผ่กับเผยแพร่นี่ผมก็ไม่ค่อย สนิทใจนะครับ เพราะภาษาไทยทุกวันนี้มันเพี้ยน ครับ ก็เอาตามที่ผม ฮะ สวยครับสวยเป็นธรรมชาติที่สวยงามมากครับ หลังจากที่ออกมาจากจุดที่ห้าเป็นรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่นะครับ คราวนี้เราก็จะเข้าถ้ำ
ภาพนี้จะขึ้นไหมครับจะขึ้นนี่ชันสุดยอดเลย
ขึ้นเนาะ ชันมากเลยนะเนี่ย
ขึ้นไปทางไหน
ก็
อ่ะอ่ะลัดนำหน้าไปป้านั่งอยู่ตรงนี้ป้ารออยู่ตรงนี้
ขอนั่งรออยู่ข้างล่างนะ
ครับครับ เดี๋ยวจะให้รัฐนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์พาขึ้นไปชม เอ่อภายในถ้ำ ซึ่งมีรอยพระฉายด้วยใช่ไหม
อันนี้นี่คันนะ
โอเคต้นไหนลูก
เนี่ยครับต้นแดงๆ
โอเคจ้ะ หมามุ้ยหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ ต้นนี้เนี่ย
อ่ะโอเคขึ้นไปเลย ครับ ส่วนด้านล่างเป็นลำธารนะครับได้ยินเสียงน้ำไหลโอ้ อยากจะไปกระโดดน้ำเย็นๆ สูงครับ ลงขึ้นมาก็ขึ้นมา บนเขาอีกเขาหนึ่ง เอ่อถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ใหญ่ และเป็นถ้ำที่ มีรอยพระฉายมีรูปพระฉายของ สมเด็จ
ดูภาษานี่อยู่ข้างล่าง
อ๋อครับครับโอเค อ๋อเหนื่อยครับเหนื่อย โอ้ สูงครับสูง ก้อนหินไง เป็นถ้ำที่ใหญ่ โอ้โห <laughs> อ้าวไปนำหน้าเลย อ่าก็ลื่นด้วยนะครับ ไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบมา เป็นธรรมชาติที่สวยงาม เป็นภูเขาสอง สองลูก และมีก้อนหิน เหมือนกับว่ามาค้ำไว้ไม่ให้ เข้ามาประชิดกัน เป็นธรรมชาติที่สวยงาม เหนื่อยเหนื่อย ขึ้นทางไหน เฮ้ยเหนื่อย ใครที่คิดว่าตัวเองแข็งแรงนะครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญมาปีนเขา ฮะ ใช่พูดหน่อย
สีส้ม
เพิ่มความสว่างหน่อย ถือถือถือ เพิ่มความสว่างหน่อย ถ่ายไปเลยลูกถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลยครับถ่ายไปเลย ถ้ำ ถ้ำลูกนี้นะฮะสามารถทะลุ ออกอีกฝั่งของภูเขาได้นะครับ แต่ก็ต้องอาศัยคนผู้ชำนาญ แต่ก็ต้อง ต้องมีแสงสว่างนำ นี่นี่ลงทางนี้เลยใช่ไหมถ้าเดินทาง
อ๋อ อันนี้นี่มันมันทางมันแคบครับ
อ๋อแต่ก็ลงได้
มัน ครับ มันลงไปเรื่อยๆครับ
ถ่ายรูปถ่ายหมดนะ เอ่อส่วนถ้ำนี้นะฮะ เหมาะสำหรับมาสักการะนะครับแต่ก็ไม่เหมาะที่จะลอดผ่านเพราะว่ามันแคบ มันจะเป็นอันตรายนะครับ เอ่อถ้ำลูกนี้อยู่ระหว่างภูเขาสองลูกนะครับก็มีก้อนหิน มาดันภูเขาสองลูกไม่ให้บรรจบกัน คือเป็นธรรมชาติที่สวยงามที่เขาสร้างมา ครับเก็บภาพไปเลยครับน้องแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปทำใน YouTube เพื่อเผยแผ่หรือเผยแพร่นี่แหละฮะไปให้ ชาวไทยที่ยังไม่ทราบว่า ประเทศไทย นอกจากเขาคิชฌกูฏ เรายังมี แหล่งโบราณนะครับ ที่อยากจะให้ชาวไทยหรือชาวชาวไทยพุทธ ชาวไทยที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าพี่น้องชาวฝรั่งมังค่าที่เขามีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา มาสักการะ ถ้า ถ้าเป็นไปได้นะครับผมได้ข่าวว่า วนอุทยานแห่งนี้คือได้ทำเป็นโปรไฟล์มาเรียบร้อย ได้ยินว่าจะมีงบประมาณเข้ามาพัฒนา สามร้อยถึงสี่ร้อยล้าน นี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้เกิดการ ขับไล่กัน หรืออาจจะว่าสื่อไม่เข้าใจ ถ่ายตัวนี้หน่อยลูก ถ่ายภูเขานี่ให้สูงๆแล้วก็ถ่ายตัว ไอ้ตัวที่พวกอ่าก้อนหินลงมาบังให้เอาไปชัดชัดเจน เดี๋ยวจะได้ทำคลิป นะครับ นี่ฮะถ่ายเลย เนี่ยถ่ายชัดๆดู
ครับ
อย่าเพิ่งดักอย่าเพิ่งดัก อ่ะ ถ่ายตัวนี้หน่อยลูก จุดนี้เป็นจุดที่วัน เมื่อวันที่สิบห้าผมเดินทางมา อัญเชิญพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ที่นี่ ไปไว้ที่ชมรมพิทักษ์ ปฏิบัติธรรมที่ ที่พิษณุโลกนะครับ แล้วก็ยังเหลืออยู่เป็น ปาง ปางอะไรลูก
นี่ป้า
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ห้ามยากปางห้ามยาก ซึ่งก็เปรียบเสมือนรูปเทวดาที่รักษาถ้ำแห่งนี้อ่ะถ่ายตรงนี้ก็หยุดเลยลูก ถ่ายตรงนี้อ่าถ่ายรูปอ่าหินที่ ลงมาค้ำระหว่างภูเขาสองลูกไม่ให้บรรจบกัน เป็นธรรมชาติที่สวยงามข้างบน ดูข้างบนนะ ครับ
มืด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ